ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊คในเกม Red Alert 3 Uprising ในคลิปที่ 47 ในโหมด Challenge นะครับผม เราก็เข้าใกล้จุดสิ้นสุดของโหมดนี้กันแล้วเนาะเหลืออีกแค่ 4 คลิป 4 ด่าน 4 unit เท่านั้นก็จะจบสักทีเล่นมายาวนานมากนะครับผมกับโหมดนี้น่าจะหลายเดือนเลยแหละ โอเคเนาะ ก็เหลือ Nanoswarm Future Tank X1 Shogun Battleship แล้วก็ปิดฉากด้วย Kirov ก็จะเล่นเรียงตามนี้นะครับ 4 คลิปสุดท้าย ในครั้งนี้ก็จะมาลุยกับด่าน Nanoswarm เนาะ 3-1 map นี้ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยเพราะว่าต้องปวดหัวกับการควบคุม ฐาน3ฐานคือมันดูเหมือน 3-1 ก็จริงแต่ว่าเราก็มี3ฐานเหมือนกัน แต่มันจะยุ่งยากกว่านั้นมากเนอะตามนี้นะครับผม อ่ะ กฎของ Empire ผมก็จะใช้ Empire เท่านั้น และจริงๆผมมีอีกกฎรองเล็กๆติดอยู่ในใจเบาๆถ้าเกิดมันให้ฐานมามากกว่า1ฐานแล้วผมจะไม่ขายนะ ผมจะไม่ขายเอาตังค์นะผมจะแบบเก็บไว้ทั้งหมด ถ้าเป็นไปได้ถ้าไหวนะ ก็ เหมือนตอนเล่นด่านเดนน็อตนั่นแหละ นะก็มี4ฐานผมก็เก็บหมดเลย4ฐาน ถ้าเป็นไปได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวครั้งนี้เราไปลุยกันเลย
Today we will fight like samurai. No vehicles, no navy, no aircraft. Just our courage and our katanas.
Don't forget our shotguns and missile launchers. Mano a mano, mate.
We have you outnumbered. Maybe you should come back when you're a little better equipped.
Building. Construction complete.
ก็ พอจะฟังทันใช่ไหม
Construction complete.
No vehicle no navy no aircraft ก็คือ
Training. Training.
No vehicle
Training.
ไม่ใช้ unit รถถังทุกประเภท No navy ไม่ใช้กองกำลังทาง
My bow is yours. My bow is yours. My bow is yours.
น้ำ ทางทะเล No aircraft
Advanced rocket pods upgrade authorized.
ไม่ใช้กองกำลังทางอากาศ
I serve the Emperor.
ใช้ได้แต่เพียงคนอย่างเดียว คนอื่นไม่ใช้
Serve the Emperor. I serve the Emperor.
ถือว่าเป็นด่านที่ทรหดที่สุดเท่า
Forward! Archer, ready for battle.
ที่เคยเล่นมาก็ว่าได้อะ
Construction complete.
คือใช้ได้แต่คนอะแล้วคือ
New construction options.
A clear path.
ผมไม่ค่อยถนัดใช้คนด้วยไง ก็ น่าจะพอรู้กันอยู่อะเนาะใช้คนเนี่ยโหมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายอะผมบอกให้
Enemy units detected. Training.
ผมขอซื้อ Archer Maiden ติดไว้สักหน่อย
Training.
Archer needed. What is required?
เนี่ยผมต้องควบคุม
Insufficient funds.
We will defend the way.
ทีม1ทีม2ทีม3
I understand.
ต้องเอาให้หมดอ่ะ
I stand ready.
โอเคตรงนี้ต้อง อดออมกันตอนนี้
My bow is yours. My bow is yours. With haste.
อดออมกันเข้าไป
Ready. Advance.
แม่ง
Archer, ready for battle.
มี
Yes?
ควบคุมอยู่ฐานละ4คน โหถ้าเกิดโดนบุก ตอนนี้เนี่ยนะไม่เหลือ แน่ๆผมจะบอกให้ ที่ผมค่อยๆเก็บตังค์แล้วค่อยๆซื้อเดี๋ยวผมจะดูสถานการณ์ไงว่าผมจะสร้างอย่างอื่นต่อดีไหมจะสร้างโรงแร่ต่อไหมหรือจะสร้างคนอะไรอย่างนี้ถ้าเกิด ผมซื้อรวดเดียวแล้วตังค์มันไม่เหลือล่ะ
Enemy units detected.
ถ้าเกิดอยากได้อะไรเพิ่มทีนี้ก็เอาไม่ได้เลยนะ
Training. Training.
We will defend the way.
บางทีผมก็ หลงนะ
On the move. My bow is yours.
ตรงที่ผมมองอยู่เนี่ยแม่งฐานเบอร์ไหนวะ
My bow is yours. Yes?
นี่เบอร์3เบอร์2เบอร์1แม่งก็จะเรียงตามนั้นแหละ
I serve the Emperor. I serve the Emperor.
What is required?
I serve the Emperor.
โอ้โหแบบ
With caution.
ใจกล้าหาญมาแล้ว
Arrow volley.
ฟึบฟึบฟึบไม่ตายว่ะ
Advance.
แม่น่าเสียดาย
I stand ready. What is required? On the move. Rain down upon them.
ยิงขึ้นไป
With caution.
แม่งไม่โดนหรอก
Advance.
ยิงไปงั้น
Forward.
ไม่โดนหรอก
Invaders.
แต่มันหนีช่วยได้เยอะยิงตูดหนีไป หมีนี่อยู่ค่ายทหารนี่โดนตีตูดบ่อยใช่ไหมเนี่ยตูด แดงเชียว
Enemy units detected.
We will defend the way. Arrow volley. With caution.
ยิงฟึบ ขอเพิ่มอีก
Training.
ทับตรงกลางหน้าเป็น ห่วงแล้ว
Archer Maiden.
เร็วๆหน่อยรีบๆรีคูลดาวหน่อยมัน มาแล้วเร
My bow is yours.
็ว
I understand.
Upgrade complete.
ยิงฟึบ
New construction options.
With caution.
A unit is under attack.
แม่งไม่โดนหรอกผมรู้
Archer, ready for battle. Advance.
ตรงนี้น่า เป็นห่วงแล้วนะเจ๊
We will defend the way.
I serve the Emperor.
เอาหมียิงตูดหมีไปอีกรอบนึง
We must not tarry.
I serve the Emperor.
เบอร์3 โอเคค่อยๆสะสม
I go. Yes?
ต้องแบบ
We will defend the way.
แม่งช่วงอดออมกันแต่ตอนเนี้ย
With caution. Archer, ready for battle. I go.
Training.
แนวอดออม ยื้อ
On hold. Cancelled.
เดี๋ยวนะยื้อไปก่อน
Ready.
น่าจะไหวนะ
Enemy units detected.
เพราะผมอยากได้ลงแรกก่อนผมจะได้เอาตังค์
Building.
เยอะ
We will defend the way.
จะได้แบบซื้อได้เร็วๆหน่อยแต่ช่วงนี้จะลำบากนิดนึงต้องยอม
What is required? Bring down the heavens!
ปึ๊บ ไม่โดนหรอกแม่งไม่โดนหรอก รีบๆรีคูลดาวเลยประมาณกี่วิปะ10 วิปะ
Advance.
10 วิหรือ8 วิโดยประมาณมันแถวๆนี้แหละ
Building.
I stand ready.
ก็ที่ผมอัป
We will defend the way.
เกรด ผมไม่ได้ อยากได้ชิโนบิ
A unit is
A clear
หรอกจริงๆ
under attack.
path.
ผมอยากได้สิ่งที่
Rain down upon them.
โหดเหี้ยมกว่านั้นเยอะ
Construction complete.
A clear path.
มันมีอยู่สิ่งที่โหดเหี้ยมร้ายกาจกว่านั้นเยอะ
Yes, on the move. We must not tarry.
ผมรอซื้อยูริโกะอย่างเดียวตอนนี้ ไม่รู้จะ ยื้อไหวหรือเปล่าตอนนี้
We will defend the way. A clear path.
ปึ๊บ
I go.
ยิงค่อยๆยิงไป
Construction complete.
Archer, ready for battle.
แต่ตรงนี้แม่งเยอะแล้วตรงนี้แม่งเยอะแล้วตรงนี้เยอะละเยอะแล้ว
Launch the barrage! I understand.
ยิงมันฟึบฟึบฟึบ ค่อยๆเก็บค่อยๆตอดค่อยๆเป็นค่อยๆไป
Building.
เบอร์3นี่เหงาเลยนั่งเหงาเลย แบบแม่งไม่มีใครมาเยี่ยมเลย
Ready.
ถ้าคนธรรมดาไม่ต้องหรอกแต่ถ้าแบบ
A clear path.
Enemy units
We must not tarry.
แม่งมากันเป็นฝูงเนี้ย
detected.
ผมต้องเก็บอันนั้นแน่ ไม่ทันขาดคำ
Archer, ready for battle.
กำลังจะบ่นว่าเหงาเลยแม่งมา
I understand.
ทันที
Arrow volley.
เหงาใช่ไหมจ๊ะมันคงบอกเงี้ยมาเยี่ยมแล้ว
On the move. Ready.
เสร็จยังวะ ขอเพิ่มปึ๊บปึ๊บขอเพิ่มปึ๊บปึ๊บขอเพิ่มปึ๊บปึ๊บ
Training. Training.
We must not tarry.
เนี่ยแค่นี้ก็มีค่าแล้ว อะ
My bow is yours. My bow is yours. My bow is yours.
เพราะว่า สองฐานริมเนี่ยสองฐานริมเนี่ยน่ากลัวมาก
Construction complete.
What is required?
แต่ตรงกลางนี่คือแบบต้องพร้อมอะเพราะตรง
Ready.
กลางนี้จะ
I understand.
ดูท่าจะมาหนักมากโอเคมารวบรวมกองกำลังเอาไว้
We will defend the way. Advance.
A
5 นาที
unit is under attack.
Ready.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
They fall.
โอ้ยโอ้ยเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมรึบ
Rain down upon them. We will defend the way.
อย่ายุ่งกับพี่น้องอย่ายุ่งกับ พี่
With caution.
พี่ไม่พร้อมอย่าเพิ่งมายุ่งกับพี่1 2 ปึ๊บปึ๊บ1
Training.
2ปึ๊บปึ๊บ
Training.
I stand ready.
ตรงนี้ยังซื้อไม่ได้
My bow is yours.
ตรงนี้ต้องยื้อ
My bow is yours.
คือแม่งก็
Enemy units detected.
มันก็ต้องยื้อทุกฐานเลยแหละ
My bow is yours.
เพื่อยูริโกะของเรา
Bow is yours.
อันสดใส
Upgrade complete.
เอาล่ะทีน
New construction options.
ี้ ถ้าเกิดยูริโกะได้เมื่อไหร่นะ
Yes? Bring down the heavens!
ฆ่าให้ตายให้หมดเลย
Archer Maiden.
คนธนูนี่ก็เก่งใช้ย่อยนะเนี่ย
Archer, ready for battle. Rain down upon them!
ยิงขึ้นไป
With haste.
ปึ๊บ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 โอ้ ตรงนี้คนไม่พร้อมอ่ะเฮ้ย
Sleeper ambush ready. Select location.
คนไม่พร้อม
I
Our base is under
อ่ะเฮ้ยยูริโกะออก
stand ready.
attack.
มาเร็วๆหน่อยสิ
Forward!
Enemy units detected.
We will defend the way.
เป็นไงบ้างตรงนี้ เบอร์ 2 เนาะ
We must not tarry.
เบอร์3นี่ก็นั่งเหงาเหมือนเดิม
Yes?
เอามาแล้วเว้ย
Archer, ready for battle.
มาละมาละแม่งมา ละมาเยี่ยมแล้วมาเยี่ยมแล้ว
A unit is under attack.
ยูริโกะเบอร์4เดี๋ยวขอเพิ่มอีก
Training.
เพราะทัพนี้ต้องเอาไว้บุกละ เนี่ยทัพเบอร์1เนี่ย
We must not. Archer Maiden.
โอ้โห
Unit lost.
Yours. Launch the barrage!
ไล่มันไป ยิงไล่มันไป ไล่มันถอยไปซะ
With haste. Is yours. We will defend the way.
ที่บอกอย่ายุ่งอย่ายุ่งนี่คือไม่ พร้อมอย่าเพิ่งยุ่ง
We must not tarry.
อย่าเพิ่งมายุ่ง
Bring down the heavens!
ถอยไปก่อน
I stand ready.
ช่วงนี้อาจจะยิงไม่ค่อยโดนหน่อยไม่เป็นไร
Have them in sight. Ready.
เป็นไงบ้างตรงนี้ คน
I stand ready.
เริ่มเยอะ แล้วหรือยัง
On the move. Ready. I go.
ขอเพิ่มอีกได้ไหมยังไม่ค่อยไว้ใจเลยอ่ะ
Training. Training.
ขอเพิ่มอีกฐานละ2เนอะ
Training.
Yes, we will defend the way.
เดี๋ยวจะไปแล้วจะไปแล้วจะต้องบุกแล้วเนี่ย
A clear path. Yours. My bow is yours.
ปึ๊บอย่าเพิ่งยิงหมดสิ ป้าบป้าบป้าบ
On the move.
อย่าเพิ่งยิงหมดอย่าเพิ่งยิงหมดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
My bow is yours. Now look at me.
ยูริโกะเบอร์4เนาะ
I stand ready.
โอ้ถ้าเกิดคนธรรมดาปล่อยเลยเพราะเราเยอะแล้ว
Yes? Forward!
เรามีเยอะแล้ว
Archer Maiden. We must not
เฮ้ย
Enemy units
tarry.
บางทีก็ต้องระวังนะถ้า
detected.
Advance.
เกิดแม่งเอาคนโปรยสารพิษมานี่
They underestimate my power. Required. Getting in range.
เป็นเรื่องเลยเนี่ย
Launch the barrage!
คนโปรยสารพิษอ่ะ ตายไหมพรึบพรึบพรึบโอ้ ยอีกนิดเดียวเอง
I go. We will defend the way. Arrow volley!
ยิง
A unit is under attack.
ขึ้นไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Archer Maiden.
มาสะสมเยอะๆสะสมสะสม
Ready. I go.
สะสมไว้สะสมไว้
Bring down the heavens!
ยิงขึ้นไปไล่แม่งกลับบ้านไป ปาปาปา
We must not tarry.
เลาะมาเบอร์4 เนี่ยเธอต้อง
Now look at me. Ready.
เป็น ถือเป็นหน่วยลอบสังหาร
With haste.
เลยเนี่ย
We will defend the way.
ไอเนี่ยฐานนี้มันน่ากลัวสุดแล้วเนี่ย
Advance.
Training.
เบอร์2เนี่ย
Enemy commando detected.
I stand ready.
คอมมานโดอีกโอ้โห
Rain down upon them.
เอาละสิวะ
Who needs friends? We will defend the way.
Yes?
โอ้รี
Enemy base detected.
cooldown อีกตายตายตาย
My bow ready for battle.
ตายครับตาย
We will defend the way. Invaders.
ตาย ครับตาย
A unit is under attack.
We must not tarry.
Unit lost.
My bow is yours.
สู้มัน
I understand.
ยิงขึ้นไปปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
My bow is yours.
โอ้ตรงนี้หนักหน่วง หนักหน่วงหนักหน่วง
Bring down the heavens. My bow is yours.
เออ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับขึ้นมา
I stand ready. Forward. Attack. I go.
โอ้โหอย่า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 ตรงนั้นนะอย่านะอย่า
They'll fear me yet.
นะ ยักหน่อยยักหน่อยยักหน่อย
Does it matter?
Enemy units detected.
ขึ้นมา
We must not tarry.
ช่วยหน่อย
Why do they always want to hurt me?
ดิโกะ แม่งจะตายเร็วๆๆยิง
More of them.
ธนูปึ๊บเอาให้แม่งตายกลางอากาศนั่นแหละ
A unit is under attack.
I clear the path. Rain down upon them.
ยิงธนูใส่ขึ้นไปใส่แม่งกลางโรงไฟฟ้าแหละปึ๊บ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 
Who needs friends? They fall. Where is everybody?
ระวังระวังระวังแม่งโดนช็อตทีเดียว ตายเลยนะเว้ยตรงเนี้ย
My mind is made up. Bring them down.
เอาละเข้าไปต รงนี้แม่ง
I stand ready.
เฮ้ยเดี๋ยวนะฐานนี้โล่งโล่งเกินไปโล่งเกินไปไม่ดีไม่ดีไม่ดี
What is required? I think cut me. Launch the barrage.
ยิง แม่งมั่วแล้วตอนเนี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Patience.
โคตรยุ่งเหยิง
Get away from me.
เลย
I see them.
A unit is under attack.
โอ้โหมันมากันหมดเลยว่ะเฮ้ย
Rain down upon them. They underestimate my power.
มาทุกบ้านอะ
Patience.
Enemy commando detected.
แม่งมากันทุกบ้านเลย เบอร์ 4มาหลบ
They're trying to stop me.
มา
We stand and fight with haste.
หลบก่อนหลบก่อนโอ้โหตรงนี้อะไรวะเนี่ย
Yes,
แม่ง
we must not tarry.
มั่วหมดแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเฝ้าบ้านไว้รักษาการไว้
Training.
Who needs friends?
เออยิงมันเข้าไป
I'm above them. My bow is yours.
ยิงมันเข้าไปเอ้ยอย่าเอาไอ้คนสารพิษไปนะเว้ย
And another.
โอ้แล้วนี่อะไรวะเนี่ย
Arrow We stand and fight. My bow is yours.
มัน เกิดอะไรขึ้น
Archer Maiden.
เพียบเลย
Sleeper ambush ready.
เอาละ วะ
My is made up.
มีรู้แล้วมีรู้แล้วพวกทัพนี้
Ready.
ถอย
I go.
Enemy commando detected.
ถอยได้เลย
With caution. I go.
ถอยมาเฝ้าเนี่ย บ้านตัวเองเนี่ย
My bow is yours.
ถอยได้แล้ว ได้เวลาถอยแล้วเวลาเป็นไงบ้างโอ้โห10
They'll fear
นาที แล้ววะ
me yet. They will suffer.
จะทันเหรอ
Enemy base detected.
My bow is yours.
A unit is under attack.
We will defend the way. I stand ready.
อะไรวะโดน
Enemy units detected.
We will defend the way.
อะไรไล่กัดตูด
They underestimate my power.
แหม เหลือแค่นี้ก็ยังซ่าได้โถโถ
An enemy has been defeated.
If I had a few MiGs or tanks, this would have been very different.
เอาละตอน นี้เราจะขึ้นมาสมทบกัน
Archer, ready for battle.
เดี๋ยวขึ้นมารวมตัวกันก่อนขอเวลารวม
Archer Maiden, who needs friends?
ตัวกันสักแป๊บหนึ่ง เราก็ต้องรีบแล้ว
What is required? On the move.
ไอ้พวกนี้คือหน่วยฆ่าคน
We must not tarry.
หน่วยระเบิดฐานคือยูริโกะ อ่ะทุกฐานขอเพิ่มหน่อยปึ๊บปึ๊บ
Training.
ปึ๊บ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 ต้องมีสำรองไว้ที่บ้าน
Training.
We will defend the way.
ด้วยอย่าซ่ามากเกินเหตุ
With caution.
Enemy base detected.
I stand ready. Maiden.
อ่ะเบอร์3 แน่จริงเข้ามา
Have them in I stand ready.
ยูริโกะเป็นเบอร์1เธอเป็นตัวหลักแล้วนะตอนนี้
I go. Launch the barrage!
ยิงปึ๊บขึ้นไป
Ready.
โอ้ตรงนี้แม่ง ชิบหายเลยมันเยอะชิบหายเลย
Enemy units detected.
They don't know what it's like.
โอ้โหโคตรเยอะ
My bow is yours.
Is it time for recess?
โอ้อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย
And another. Advance.
เออมาเข้ามา
My name is Yuriko.
Enemy commando detected.
เข้ามา
My mind is made up.
ยักษ์หน่อย ยักษ์หน่อยฮึบย่า
Do they always want to hurt me?
โคตรมันนะตรงเนี้ย อะไรวะมั่วหมดเลย
They'll fear me yet.
มั่วมากเละตุ้มเป๊ะเลยตรงเนี้ย
Will they play with me?
เฮ้ยทันย่าเฮ้ย
Don't come near me.
ทันย่ามาทำไมเฮ้ย
They are nobody. We stand and fight.
เราเห็น เธอนะเฮ้ย
Invaders.
ยิงมันเอามันตายกลางอากาศอะเออ ไปเข้าไปเลยยูโกะ
Now look at me. And another.
สู้มันสู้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 โอเคทำนี้ถอย
Advance. They'll all pay.
พอละ หมดหน้าที่แล้ว
Now look at me.
ไม่ใช่เบอร์นี้สิเอาเบอร์2ออกมาเออ
Yes? I go.
ยังเรายังมีที่ บ้านอีกยังมีที่บ้านอีก
They brought this upon themselves.
ตายพวกแกตาย
I no longer
ตายให้หมด
I must not some freak. We will
เบอร์ 2ใช่
Enemy
defend the
ไหม
commando detected.
I understand.
มา เข้ามาปิดทางออกมันเลย
Enemy units detected.
Archer, ready for battle. With caution.
เฝ้าไว้ตรงนี้เออมันจะไม่มายุ่งกับยูริ
Ready.
โกะเรา
They'll fear me yet.
ไปลุยเข้าไป
Enemy base detected.
That's enough.
An enemy has been defeated.
เอาละวะลุงหนวดไปแล้วเว้ย
An impressive display. Perhaps you are worthy of the Nanoswarm Hive after all. Until our paths cross again.
A unit is under attack.
Archer maiden.
โอ้ตายเกลี้ยงครับพี่น้อง
I stand ready.
ขึ้นมา อุ้ยอะไรวะ
Yes? I go.
Surgical Strike เหรอ
Stand and fight. With patience.
ยังมีของแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
Advance. I go.
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงว่ะ ยิงทันยาแม่งเลย
Rain down upon them.
ฆ่าแม่งให้ตาย
With caution. With haste. Ready.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องหมาหมาห้องห้อง
We will defend the way.
หมาห้องห้อง
Launch the barrage!
ยิงฟึบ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 
Archer, ready for battle. I stand ready.
เบอร์ 2นะจ๊ะ
A clear path. In full view.
เบอร์ 2ขึ้นไปนะจ๊ะ
Invaders.
เบอร์1 จะมาตุยตูดแล้วนะจ๊ะ
They'll all pay. Archer, ready for battle.
ระวังให้ดีนะจ๊ะฟึบ
Swiftly.
หมาอยู่ไหน
On target.
ยิงหมาสิ
My name is Yuriko. We must not tarry.
รอทำไม
I understand.
อ่ะเลือก เอา
They'll all pay.
จะฆ่าใครเลือกเอา เวลาเป็นโอ้ไม่ถึงเหลือไม่ถึง1 นาทีแล้วเร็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 ว
Does it matter?
ยักษ์มายักษ์ยักษ์เออ
It's my turn.
ฆ่าเธอก่อนเลยตายเอาไม่ตายอีก
Enemy commando down.
ไล่ฆ่ามันทันย่าเนี่ย
You.
ยิงสิ เดี๋ยวมันก็ยิงเราก่อนหรอกเออเอาช่างแม่งแล้วอยากลอยก็ลอยไป
That's enough. I've been waiting for this. That's enough.
อะไรเธอต้องการอะไรตายสักทีเออ
Where is everybody? I see them. Arrow volley.
จุดพลุชุดใหญ่ ลึบ
Archer, ready for battle.
ดวงตุ้ม
Ready. They underestimate my power.
ต้องทันสิวะต้องทันดี
Who needs friends?
ไป สุดท้ายเลยเนี่ยจะจบแล้วเนี่ยเร็วๆเวลาโอ้โหเหลือไม่ถึง20วิแล้วเร็วเร็วเร็ว
They underestimate my power. Stand and fight.
ยิงมันพึบพึบพึบ
A clear path.
เอาให้ตายเรียบร้อย
What was I supposed to do? All I had were those little men all over the place. A man like me needs his air force.
ก็ไปเอา Air Force ออกทำไมล่ะ ถ้ามีให้ใช้ก็จะได้สนุกกว่านี้ แม่ไปเอาออกซะหมดเลย โอ้เวลาเฉียดตูดมากครับผมบอกให้ เหลือกี่วิวะเนี่ย 14 วิ เหลือ 14 วิก็เอาพาทามไม่ได้แล้วโอ้โหแม่งน่ากลัวมากด่านนี้นะครับผมโอเค เคลียร์ Nanoswarm เรียบร้อย เหนื่อยมาก เหนื่อยกับการควบคุมฐานทัพตัวเองเนี่ย จบไปอีกหนึ่ง 94% แล้วตอนนี้ Congratulation เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ Under Par Time โอ้เวลาน่าแบบ เหนื่อยอะตอนแรกคิดว่าไม่ทันด้วยซ้ำ อาจจะต้องมาแก้ทีหลังอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดยูริโกะตายหรือว่าคนหายไปเยอะอะไรเงี้ย ให้ตายก็ไม่ทันอะ มันต้องใช้แผนแบบขายฐานแล้วแบบเหลือฐานเดียวจะง่ายกว่า มันง่ายกว่าจริง ผม มองดูสภาพแล้ว โอเคเนาะ ตอนนี้เหลือ3ด่านต่อไป3 unit 3ชาติพอดี พันธมิตร Empire โซเวียต เหลืออย่างละ1พอดีนะครับ3คลิปสุดท้ายจะจบแล้วกับโหมด Challenge นะครับผม โอเคเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าในคลิปที่ 48 กับการปลดล็อก Future Tank X1 ผมบอกเลยนะครับผม Future Tank X1 ในคลิปต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย